คน เพิ่มพลุเข้ามานะครับ ก็คือบอกไว้ก่อนว่าบ้านต้องดูเก๋ ไม่เก๋ไม่อยู่สวัสดีท่านผู้ชมนะคะวันนี้มาอยู่กับเบสพาติดกับสนุกชื่อวันนี้เบสจะพามาเล่นบลู๊คฮาเวนแล้วก็มาแข่งแต่ง
กราบด้วย
บ้านไม่ใช่แต่งตัวแต่งบ้านนะคะฟูถ้าพร้อมแล้วก็เริ่ม ซึ่งเราจะไม่บอกธีมเราจะให้คนดูทายเอา อย่างแรกก็คือเราต้องปิดไฟ บ้านต้องเป็นสีที่แบบว่า ต้องเข้าธีมนะคะฟู โอ้แค่สีบ้านก็รู้แล้วปะ ว่าแต่งเป็นธีมอะไรอ่ะ เนาะง่ายขนาดนี้ใครไม่รู้บ้าง เราเอง สีมันพอได้ไหมวะ ปิดไฟให้หมดนะครับ อย่าเปิดแม้กระทั่งไฟในห้องน้ำ มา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  โอ้เอารูปนี้ออกมาปุ๊บทุกคนรู้ทันที <coughs> หากใครรู้ก็ไม่บอก ไม่รู้ก็ดูต่อไปครับผู้ เตียงเราจะดูแบบเก๋หน่อย เตียงเราจะต้องเก๋เก๋ ปังหน่อย เก๋ปังปังเก๋ ก็คือโทรศัพท์กลางนิดนึงนะ แล้วใครมาวันเนี้ย ออกไป คุณอีฟ ได้ โอ้แค่นี้ก็ได้แล้วป่ะ เราห้ามเอาสิ่งที่ดูน่ากลัวหรือว่าไม่เหมาะกับธีมเข้ามาเด็ดขาด เข้าใจไหมครับ
โอเค
บอกไว้ก่อนนะครับ เอาอะไรดีเอาอะไรดีเอาอะไรหรือว่าจะเอาโลงศพหยอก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  <laughs> แล้วตัดภาพไปหาคุณนินจาบ้าง
โอ้บ้านสวยมากเลยตอนนี้
โอเค คน เพิ่มพลุเข้ามานะครับ ก็คือบอกไว้ก่อนว่าบ้านต้องดูเก๋ ไม่เก๋ไม่อยู่ด้วย บอกไว้ก่อนเลย พลุหมดแล้วอะ ช่างมัน เราเคยเป็นยูทูบเบอร์มาก่อนหยอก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  นี่ แล้วก็เอา หัวใจมาหน่อย ใครๆก็รู้แล้วปะ ขนาดเนี้ย บ้านเราเป็นยังดูไม่ค่อยดีเลยเนาะนินจา เราต้องแต่งบ้านให้มันดูอันนี้หน่อย เอาอะไรดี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  เอาอะไรดีที่มันเหมาะกับธีมอ่ะเพื่อน
ไม่รู้สิ
นี่ไง ในนี้มีหรือเปล่าในนี้มีอะไรหรือเปล่านี่ไง เข้าธีมอยู่เด้อ บ้านตรงกลางมันดูโละไม่ใช่รก มันดูแบบธรรมดาธรรมดา เวลาเข้ามาเราก็ต้องมี เยี่ยมสุดยอด ฝนจะตกจนถึง 8:30 อ่ะเพื่อน ชิบฝนตก ฝนตกในเกมอ่ะ
เออ
ตรงนี้เป็นโซฟา งบบ้านนี้เรามีน้อยนะครับ โอ้ บอกไว้ก่อนว่าเก๋ปัง ปังแน่นอน ยังไงก็ชนะขาดลอยอ่ะ เดี๋ยวพอแต่งเสร็จเดี๋ยวจะให้ทุกคนแบบว่ามาแบบ พิมพ์หน่อยว่าของใครดูแบบว่า จึ้งกว่ากัน ตัดภาพไปหาคุณนินจากัน
ไปเลยเพื่อนอัดคลิปกำลังตั้งใจสร้างอยู่เลย
ตอนนี้นินจาถึงไหนแล้วเอ่ย เราเอาต้นอะไรไปได้บ้าง โอเคโอเคโอเคแล้วเบสเหมือนเดิมนะ มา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  โอ้โอ้นิน บ้านเราคือแบบ ไว้ตรงนี้หน่อยแล้วก็ ต่อไว้ก่อนว่าเดินทางลำบากแน่นอน ดูรกไปปะไม่หรอก ก็
บ้านเราตั้งแต่ตอนรับสวยมากเลยอะเพื่อน
หรอ
ได้แล้ว
บ้านเรานี่คือโล่งมาก
บ้านเราก็โล่งเหมือนกัน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ฮะ
ได้แล้ว <coughs> ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จแต่แค่ได้แล้ว ไม่ใช่แค่เพื่อนเจ็บคอเราก็เจ็บคอเหมือนกันสิ เอา ลบไปหนึ่ง ตั้งไว้ตรงนี้ ตรงนี้ เนี่ย วิของจำกัดหมดแล้วอ่ะเพื่อน
แล้วเพื่อน
ห้องน้ำยังไม่ได้ตกแต่งเลยอ่ะ
ถ้ายังไม่ได้ตกแต่งห้องน้ำเลย
หรือว่าไม่ต้องตกแต่งห้องน้ำเอาไหม
ดูแค่ข้างนอกก็ได้โอเคได้ได้
ห้องน้ำเราไม่ต้องตกแต่งโอเค
ยังแต่งไม่เสร็จอ่ะ
ก็คือของหมดแล้วอ่ะ มา นี่ สร้างเสร็จหรือยังนิน
ยังไม่เสร็จเลยเพี้ยน
ปิดม่านไว้ด้วยสิเพื่อน
ปิดแล้ว
บอกคนอื่นไม่ดูตัวเองเลยกู บ้านเราก็คือสีชมพูมันแบบว่ามัน ไม่อ่อนเลยอ่ะ อันนี้ก็สุดยอดปิดไฟดูดิ เราจะนำเสนอแบบสองแบบนะทุกคนก็คือแบบว่าตอนปิดไฟกับเปิดไฟนะคะผู้
เสร็จแล้วแกบอกด้วย
ได้เลยเพื่อนแป๊บนึงนะ
โอเคสร้างเสร็จเรียบร้อย
แป๊บนะเพื่อน
เสร็จแล้วเพื่อน
แต่ของตัวเองอีกนิดนึงก็คือตอนแรกอะ มันแบบ
แป๊บนะขอย้ายของก่อนได้ป่ะแป๊บนึง
ได้เลยเพื่อนก็คือตอนแรกของนินจาเสร็จแล้วก็ตอนนี้ก็เหลือแต่ของเบสแต่ว่าของเขาก็ต้องแบบว่าย้ายของหน่อย มาติดหัวใจตรงนี้ โอ้ย
แกบอก
เอา ทำไมชอบเป็นแบบนี้ฟะ นี่ไง เอา
อะไรเหรอ
เบสมาชอบมาเองอ่ะพี่ โอเคของเบสเสร็จแล้วทุกคน นี่อันนี้คือ เดี๋ยวขอ รีวิวบ้านตัวเองก่อน มาอันนี้สมมตินะทุกคนเราเดินเข้ามาปุ๊บ นี่อย่างแรกคือเราจะมีอันนี้ขอไม่บอกอย่างนี้จะรู้ ทุกคนก็มองเอามันเป็นคล้ายๆที่แบบว่าเราต้องเช็ดเท้าอะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเต็นท์นอนแบบว่านอนเล่นนี่ก็คือเตียงเรา โอเคเฉลยเลยละกันคือวันนี้เรามาแต่งธีมเป็นวันฮาโลวีน อันนี้ก็คือหัวใจ บนเตียงเฮ้ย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 ยังไม่นอนยังไม่นอน ไอ้ก็คือโล่
แต่
YouTube 1 ล้านซับซึ่งเรายังไม่มีเพราะว่า ผู้ติดตามยังไม่ถึง100เลย แล้วก็อันนี้คือหัวใจ <laughs> หากใครดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ฝากกดติดตามหน่อยนะคะผู้ โอเค ก็คือตรงนี้โล่งมากรู้สึก ก็คือของเบสไม่ค่อยมีอะไรมาก มาตอนนี้เราก็รอของนินจาก่อน
เสร็จแล้วเพื่อน
มา เราทัวร์บ้านของนินจาก่อนละกันเพราะว่าคนดูเห็นของเราแล้ว มาขอเข้าไปก่อนละกันโอ้ทุกคนบ้านนินจาสวยมากปิดไฟก่อนเราจะรีวิวแบบปิดไฟก่อน
ได้เลยได้เดี๋ยว นี่ดูสิตรงหน้าบ้านก็จะมีน้ำ
โอ้ ยิ่งปิดยิ่งสวยทุกคนนินจาเขาทำได้ไงอะโปรเมอร์
นี่
ก็คือแบบ เขามีหัวใจบนเตียงเหมือนเราด้วยเขามีดอกกุหลาบโอ้ทำไมเราคิดไม่ได้วะ
เพื่อนมานี่ก่อนตรงนี้มีดอกกุหลาบด้วย
ตรงนี้เขามีกล่องของขวัญ
มีคนให้
อ๋อมีแค่นี้เหรอ มาต่อไปมาดูของเราเพื่อน
ได้เลย นะ
เราแต่งเป็นฝาแฝดกันครับพูด อันนี้คือตอนปิดไฟนะเพื่อนดู
โอ้โหบ้านรกจังอะ
ตอนแรกมันโล่งแหละก็เลยอันนี้ไง ลองดูสำรวจตรงนี้มีน้ำด้วยนะ
นะ
เอามากินได้
ชมพูเลย
ชมพูหมดเลยไง แล้วดูตรงนี้ดิอันนี้คือตรงนั่งเล่นเราก็จะมีเทียนสีชมพูหวานแหววต่อไปไปดูของ เฮ้ย เสร็จยังดูเสร็จยัง ต่อไปไปดูของนินจาตอนแบบว่าเปิดไฟบ้าง
เสร็จแล้ว
อิง
ได้เลยนะ
เปิดผ้าม่าด้วยนะเพื่อน ก็คือเหมือนพอเปิดไฟมันจะดูแบบ เดี๋ยว ทุกคนเรายังไม่สังเกตเลยอะ แต่ทำไมรู้สึกว่าพอเปิดไฟแล้วมันดูไม่ค่อยสวยเลยอะดูแบบชอบตอนปิดไฟมากกว่า ก็คือ ทั้งตอนปิดไฟให้ประมาณ9ตอนเปิดไฟให้ประมาณ 7.5 มันดูแบบมันหวานแหววแต่มันดูแบบไม่ได้ ต่อไปตอนนี้เรามาดูของเบสกันบ้าง มาทุกคนก็ยังไม่ได้ดูของเราตอนเปิดไฟหรอกเดี๋ยวคนดูก็จะได้เห็น เจเด ยังไม่ค่อยสวยเหมือนกันนั่นแหละ ให้คะแนนเท่าไหร่
ถ้าตอนเปิดไฟให้ประมาณ 7แต่ถ้าปิดไฟให้ประมาณ8แล้วกันนะ
โอเค แล้วคนดูล่ะชอบแบบไหนระหว่าง แบบของเบสหรือว่าของนิจาก็คืออันนี้คือตอนเปิดไมค์ก็คือของเบสดูสวยนะ ใช่ของเบสดูสวย อันนี้ก็คืออู้ดูได้นะแต่ว่า รู้สึกว่ามันโล่งเกินไปอ่ะดูตรงนี้ดิ <laughs> โล่งเกิน โอเคเชื่อแล้วว่าโล่งจริงของนินจา ก็ คลิปก็ขอจบเพียงแค่นี้ละกันก็บ๊ายบาย